อุ้ยสะเดาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสะเดากำลังอ่อนๆพุ่นนะ เก็บสะเดาไปกินกับก้อยพ่อแม่พี่น้องจ้า มาหาหญ้าเด้นี่ จอดอยู่หม้องไอ้สนามหญ้านี่ เจอผักไอ้สะเดาเก็บสะเดาก่อนจ้ะ หญ้าจั่งย่างผาเที่ยหลัง <laughs> พุ่นนะ เอาถ่ายย้อนแสง สะเดาเอ้า โอ้ไม่ <laughs> เขียว หัวจุกจ่อย สะเดาฝรั่งนี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาไปลวก กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บเด้อจ้ะเด้อ กินกับก้อยเนื้อเนาะ สำหรับท่านใดบ่กินก้อยเนื้อก็ เอาไปกินกับน้ำพริก บ่ซั้นก็เอาไป เอาไปหยังก็จ้ะเอาไป ลวกให้มันยุบ ปั้นน้ำออก แล้วก็เอาไป ยัดใส่ช่องฟรีซไว้ไว้ถ้าแกงคือแกงขี้เหล็ก เพราะว่ามันขมอีหลีจ้ะขมคักขมแน่ สำหรับจอยจอยก็มักแล้วเพราะจะมักขม ขมได้ใจอีหลีเพราะคนจะมักกินขม พุ่นน่ะจ้ะ อื้อหือ กำลังแซ่บแล้วนี่ แตกยอดขึ้นมาใหม่นี่ แตกยอดขึ้นมาใหม่จั่งซี้ยอดอ่อนๆจั่งซี้เก็บดับแนวหมด <laughs> เก็บดับแนวหมดพ่อแม่พี่น้อง ตุ่มๆจั่งซี้ ฝรั่งเขาเจ้าบ่กินดอก เขาเจ้าบ่ได้สะออนคือจั่งเราเด้อฝรั่ง เขาเจ้าเห็นพวกเรากินหลายหลายเนาะเขาก็ว่าซุมนี้เก็บกินไปทั่วล่ะ ปู่จ๋อยหัวเราะ ลูกสะใภ้ฉันนี่กินเกะอ้อลูกร่วง พุ่นน่ะจ้ะโอ้ย หล่นลง เบิ่งแหน่นี่ กำลังแตก ยอดแตกดอกออกมา สวยๆ เก็บไปแทนแกงผักไอ้กับผักแกงแกงแทนผักขี้เหล็กเด้อจ้ะเด้อ แฮ่งแซ่บ สำหรับท่านใดที่มักขมๆก็ ต้มแค่น้ำเดียวก็แกงโลด สำหรับท่านที่ใดท่านใดบ่มักขมก็ ต้มจักสองน้ำเด้อจ้ะเด้อ แกงขี้เหล็กไปแกงแบบกะทิแกงแบบอีสานเราก็แกงแซ่บจ้ะ ลวกกินกับป่นกับแจ่ว กับซุปหน่อไม้ก็แซ่บเบิดนั่นล่ะแทนหมากลิ้นฟ้า ผักนี่ ที่เราเก็บเก็บมานี่มันสามารถใช้กินแทนผักนั้นผักนี้ได้ คือจั่งยอดไอ้หญ้าตั๊กแตนจั่งซี้ ก็สามารถใช้กินแทนไอ้ยอดถั่วลันเตาไอ้ยอดไอ้ อิหยังก่อนล่ะอิหยังก่อนล่ะ ไอ้ถั่วพูนะจ๊ะเนาะ ถั่วพูหรือว่า ถั่วฝักยาวนั่นเองกินแทนกันมันก็แซ่บ คือกันนั่นแหละ บ่ได้พาไปลงเบิ่งไอ้ คะน้าทะเลมื้อนี้ แล้วสับลาบอยู่ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ ผักในสวนย่าว่ามีอิหยังแหน่ แต่ละผัก เหลือหลายอยู่จ้ะ สนาม หญ้าสวนเด็กเล่น อันนี้บ้านพักตากอากาศปู่กับย่าเด้อจ้ะหลังแรก อีกหลังหนึ่งอยู่ไกลอยู่ มาเข้ามาบ้านย่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งต้นผักกูดแม่ย่าพุ่นน่ะ <laughs> งามเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮ็ดงามของเราเบิ่งเราแยกออกมาด้วยนะแล้วก็งัดหัวน้อยๆมันออกมาจากช่ออยู่ในนี่แล้วงัดเป็นหัวน้อยๆออกมาเบิ่งแหน่นี่ พุ่นน่ะ แล้วก็มาแยกปลูกออกพุ่นน่ะแล้วเฮ็ดดีดียายนี่ เออเขาท่าเด้ล่ะพุ่นน่ะ เฮ็ดดีดีเบิ่งแหน่เราเฮ็ดน่ะ น่ารัก ปีนี้ใหญ่แล้วปีปีที่แล้วนั่นหัวน้อยๆหนึ่งเราแกะออกมาจากนี่เนาะ เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งใส่เบิ่งบานที่อันเอามาให้เราเบิ่งแหน่น่ะ โอ้ยจะแม่นสะออนของเรานี่ดอกบักใหญ่หนึ่งดอกส่ำฝ่ามือเลยพุ่นน่ะสามดอกพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ของจอยนั่นขี้คร้านเก็บเมี้ยนเอาถิ่ม พุ่นน่ะอันที่เจ้าของซื้อมาให้ย่านี่โคตรงามเลยพุ่นน่ะเบิ่งแหน่น่ะ ปีนี้ปีที่ ปีที่สามบ่จ้ะที่จอยซื้อมาให้เพิ่นปีที่สามแล้วเนาะพุ่นเฮ้ย เพิ่นเราปลูกแล้วต้นมะเขือเทศปลูกหยังแล้วแล้ว สวยงามอีหลี พุ่นน่ะ สิพามาเก็บต้นบักยมฝรั่ง กระจอกกระแจกเต็มสวนไปเบิดเอาโลด เบิ่งดอกไม้เลา เฮ็ดงามขนาด หน้าบ้านก็งามแล้วจ้ะเด้อ ในสวนในสวนเดี๋ยวพาไปเบิ่งในสวนเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าบ้านแป๊บนึง น้อยน้อยๆเบิ่งเลาเฮ็ด <laughs> จอกกระแจก เบิ่งเลาดูนะ โคมไฟเลา หน้าบ้านสวนหน้าบ้านเลา งามขนาดเบิ่งเลาเฮ็ด สะอาดสะอ้าน สองเฒ่าช่วยกันเฮ็ดพู้นน่ะ ไปเบิ่งแปลงผักเลาดูว่าเลามีหยัง ป้าดอกหอมแล้ว แตงแล้ว ต้นหอมแล้ว จะว่าเป็นดอก จ้ะ
Ja, de,
Hvad er det der i?
det er ikke kommet op endnu.
Hvad er det?
Det er gulerødder og, og persille og ærter og
Ærter. แครอท
det er ikke, det er ikke kommet op endnu, det er for koldt.
Hvorfor spiser I ikke det der? <laughs> Hvorfor? กระเทียมเพิ่น
Alle de topper der, dem smider jeg væk.
Nej, I skal bare spise ligesom salat, jo.
Ja, vi kan jo ikke, vi kan ikke spise alt det.
Det der, det er meget flot, det der, svigermor.
Det er flot.
Ja, det der. Det der, det er flot.
Dem der,
Ja.
synes du?
Ja.
Det bregner.
Ja.
Men så nogen har du derovre.
Jo. Men dem der skal ikke, skal du ikke finde plads og plante den i jorden.
Ja, de skal plantes i jorden,
Mm?
men det kan jeg ikke. Vi har, jeg har ikke mere plads.
Så må du gerne få den.
Hvad?
Så må du gerne få dem der lille.
Jamen, vil du have en?
Ja, to stykker. <laughs>
Ja. De kommer jo over det hele, hvis jeg planter dem i jorden.
Jo, jo, jeg har, jeg har.
Og dernede, dernede hvor det, det er tomt, der skal jeg have asier.
Hvorfor skal jeg af?
Asier, ja.
Åh, Asia.
Ja, og så skal jeg have ærteblomster op rundt om.
Mm.
Og så har jeg ikke mere plads.
Ja. Nej. ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเข้าไปในบ้านเราแล้วหนาวแล้วเย็นแล้ว